เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 41 ถ้าภาพถ่ายทางอากาศในหนึ่งแนวบิน มีจำนวนภาพเรียงกันทั้งหมด 6 ภาพ โดยแต่ละภาพมีส่วนเหลื่อมหน้า60% อยากทราบว่าจะสามารถมองเห็นภาพ3มิติที่ภาพทับกันสนิทได้ทั้งหมดกี่ภาพ 1. จำนวน 2 ภาพ 2. จำนวน 3 ภาพ 3. จำนวน 4 ภาพ 4. จำนวน 5 ภาพ 5. จำนวน 6 ภาพ อย่างโจทย์ข้อนี้นะเขาถามว่าถ้าเอาภาพมาเรียงกันทั้งหมด 6 ภาพนะ โดยแต่ละภาพเหลื่อมหน้าละ60%นะ อยากทราบว่าจะมองเห็นภาพ3มิติที่ทับสนิทกันได้ทั้งหมดกี่ภาพนะ ภาพ3มิติเนี่ยก็คือจะเกิดจากการที่หน้ามันเหลื่อมกันนะ แล้วก็จะกลายเป็นภาพ3มิติให้เรามองเห็นนะ ข้อนี้เนี่ยมีวิธีทำง่ายมากเลยก็คือให้เราเอาภาพ6ภาพเนี่ยมาเรียงกันแล้วก็ทับกันไว้นะ แบบนี้ อันนี้คือภาพที่1ถูกไหม แล้วต่อมาภาพที่2ลองเปลี่ยนสีก็ได้จะได้มองนึกภาพออก ภาพที่2เสร็จแล้วนี่เป็นภาพที่3ต่อมาเป็นภาพที่4ภาพที่5และภาพที่6นะ เราให้เรานับส่วนที่มันซ้อนทับกันนะ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นนี้ก็จะได้ทั้งหมด5ภาพเนาะ อันนี้เป็นวิธีคิดง่ายๆนะ จะขอไม่อธิบายรายละเอียดมากแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีทำง่ายที่สุดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกที่สุดก็คือข้อที่4นะ ภาพที่เรียงกันทั้งหมด6ภาพจะสามารถมองเห็นได้เป็นภาพ3มิติทั้งหมดจำนวน5ภาพนะ ก็คือเราเอาภาพมาวางซ้อนกันเงี้ย แล้วก็นับตรงที่ซ้อนไปถูกไหม ได้ทั้งหมด5ภาพเนาะ ข้อที่41ตอบข้อที่4ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง